สวัสดีครับผมพบกับ Paxtinum CardGame นะครับวันนี้เราจะมารีวิว deck Battle of talingchan นะครับที่ deck Only One ไม่ใช่ชื่อ deck หน้าหัวคลิปครับนั่นก็คือ deck วาฮาร่าหรือว่า deck วาคิรีที่คนอื่นเขาเรียกกันนั่นเองนะครับโอเควันนี้เราจะมาดูกันว่าใน deck ของผมใส่อะไรบ้างนะครับผม โอเค เรียกว่า deck นรกวาฮาร่าก็ได้นะครับผมเพราะว่า deck นี้มันค่อนข้างที่จะผสมการธรณีสูบส่วนใหญ่นะครับผม โอเคเป็น Only One นะครับผมอาร์มอน number เจ็ดนะครับมันบอกว่าอัตโนมัติถ้ามันถูกธรณีสูบนะครับจะโดดขึ้นมาบนสนามได้เลยนะครับผม นะครับแล้วก็อัตโนมัติครับถ้ามันถูกอ่าตายนะครับผมถูกทำลายจากบนสนามนะครับผมมันจะกลับไปร่างกองนะครับผม แต่ว่าถ้าเราโดนเจ้ากล้าเนี่ยมันจะไม่กลับไปนะครับมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนิดนึงนะครับผมไปนี้ โอเคไปต่อไปนะครับผมเป็นไอ้ดำจากนรกนะครับอันนี้ผมใส่มาเพราะว่าเอาไปทำ wave ได้นะครับมันเล่น combo คู่กับเข่าไกลลาดเอียงได้นะครับผมมันจะสามารถ เพิ่มรอบการโจมตีเพื่อในการเปิด dam ให้ตายในทีเดียวได้นะครับสามารถ โอ ที เค ได้เลยถ้าถ้ามือป๊อกๆนะครับผมแล้วก็ นายนิยบาลแว่นนะครับผมสามใบครับใส่ไว้เพื่อถูกธรณีสูบนั่นเองนะครับผมเวลามันสูบแล้วมันจะโดดมาพลังมาสี่นะครับผมตอนนี้วาฮาร่าพลังที่ใหญ่สุดมีแค่ซีกุลนะครับตัวใหญ่จะเป็นพลังห้านะครับผม โอเคครับต่อไปครับเป็นเฮรานะครับผม เทพแอสการ์ดนะครับผมใบนี้ใส่มาเพื่อเอามาปั๊มพลังเวลาชนไปชนกับตัวใหญ่นะครับมันบอกว่าถ้ามันถูกธรณีสูบแล้วบนสนามเรามีอวตารเทวดาสีม่วงแล้วก็มีแอสการ์ดในสถานที่นะครับมันจะโดดมาได้นะครับผมแต่ว่าตอนนี้แอสการ์ดและโดนเหลือใบเดียวนะครับแต่ว่าเราไม่เป็นไรครับเดี๋ยวบล็อกหน้าเราจะมีแอสการ์ดสะพานไบฟอสอีกใบหนึ่งครับเฮล่าน่าจะเล่นง่ายครับบล็อกหน้าผมน่าจะไปใส่สี่ใบนะครับผมใบนี้มันจะบวกพลังตามที่ธรณีสูบไปนะครับผมถ้าเราสูบสี่ใบก็บวกสี่ครับแต่ส่วนใหญ่ก็สูบให้ครบห้าไปเลยจะได้สูบเจอตัวใหม่ๆเอามาโดดตีแล้วก็บวกปั๊มพลังไปชนตัวใหญ่ๆได้นะครับอันนี้ใส่ไปหนึ่งใบแล้วก็ไปต่อไปเป็น บลเดอร์เทพแห่งแสงครับผมใบนี้บอกว่าถ้าจะถูกทำลายธรณีสูบเก้าใบในการถูกทำลายหนึ่งรอบนะครับผมก็เอามาเปิดเอามายืนกันบอร์ดทีนึงครับเอามาชนแล้วก็จะได้บอร์ดคืนมานะครับผมแล้วแต่ดวงถ้าเกิดโม่ไปเก้าใบเจอตัวโดดมาเลยก็ก็เต็มบอร์ดเลยนะครับผม ใบนี้ใส่มาหนึ่งใบนะครับผมต่อไป ใส่ไปสองใบนะครับเฟย่าแม่ทุกสถาบันนะครับใบนี้ก็ความสามารถจุดพอดีนะครับผมต้องทิ้ง gem ให้พอดีกับค่า cost ของมันนะครับผม ก็คือจะเก็บอวตารเทวดาสีม่วงสามใบกับคอเด็กสัตว์แล้วก็จวนหนึ่งใบนะครับผมใบนี้ก็เป็นการ์ดใบดีกองรีพวกการ์ดเน่าๆที่ตกหลุมไปนะครับอันนี้จะใส่สามใบก็ได้ใส่สี่ใบก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับมาทิ้ง gem สาม gem ได้แล้วก็มันดีกองให้ด้วยนะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นแก๊งวาฮาร่านะครับผม แก๊งวาคิรี่นะครับ ซิกุลสี่ใบนะครับผมพลังห้านะครับผม ก็ธรณีสูบสามใบนะครับเธอละครั้งสั่งใช้ มันจะบวกพลังหนึ่งตลอดไปเลยนะครับผมก็ลงมาก็สูบสั่งว่าบวกพลังหกนะครับผมเอ้ยบวกเป็นหก ก็จะได้บอร์ดได้พลัง นะครับ ต่อไปก็เป็นโอรุนนะครับผมมันบอกว่าถ้าโดนธรณีสูบจะ นำขึ้นมือนะครับผมอันนี้ก็จะคิดซะว่าสูบไปแล้วได้ gem คืนมาสองนะครับผมแล้วก็พลังสาม นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่มาเล่นคู่กับสกันได้ดีที่สุดเพราะว่าตัวที่ชุบคอร์สไม่เกินสี่ได้ดีที่สุดจะเป็นคอร์สคอร์สสามเอ้ยพลังสามเป็นตัวตัวนี้นะครับผม ต่อไปครับบุญฮิล นะครับผมสองใบแล้วก็สกันนะครับสี่ใบสกันอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยก็คือมันจะ ถ้ามันถูกสูบมันจะสามารถชุบอ่าวาคิรี่นะครับผมคอร์สไม่เกินสี่ได้มาบนสนามนะครับผมก็จะมีนี่แหละ ที่เหมาะที่สุดนะครับโฮลุนพลังสามเยอะสุดแล้วถ้าไม่มีก็ชุบบุญฮิวก็ได้นะครับผมเพราะมันชุบตัวเองไม่ได้นะครับผมอีกอย่างมันคอร์สสองด้วยบางจังหวะที่คือจะเติมบอร์ดแล้วตีเพิ่มเพิ่มรอบการตีให้เข้าเลือดนี่ก็ทิ้งหนึ่งใบก็จะลงได้เลยเพราะส่วนใหญ่มันสอง gem นะครับผมแล้วก็บุญฮิวตัวนี้ถ้าถูกธรณีสูบก็โดดมาได้เลยนะครับผม นะครับ โอเคต่อไปเลย เป็นอีไซเคิลครับอันนี้ผมใส่มาเพื่อเล่นกับกดล้านนะครับผมอีกอย่างมาสาม gem แล้วก็วนของกันด้วยบางทีใบเน่าๆที่มันตกหลุมใบอย่างอาร์มอนนี้ ตกหลุมไปไม่เกิดเลยแล้วก็ทิ้งมือหนึ่งเก็บ บนล่างกองได้ด้วยนะครับแล้วก็เล่นสุคู่กับกดล้านได้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นนิโมอันนี้ใส่ไปมันสาม gem ทิ้งได้นะครับผมอีกอย่าง deck นี้ค่อนข้างกองจะหมดเร็วด้วยนะครับผมต้องระวังดีๆนะครับเวลาเล่นจะโม่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ไม่งั้นกองหมดก่อนที่จะปิดเขาได้นะครับผม น้องบอกว่าถ้าโดนธรณีสูบมันจะกลับ deck แล้วก็สับนะครับอันนี้ถือว่าดีมากใบดีกองนะครับผมใส่มาสามใบ ต่อไปเป็น normal magic นะครับผมอุบัติเหตุเอ้ยประมาทร่วมนะครับผม ใส่ไปสามใบนะครับผมพอสามารถทั้งสองฝ่ายธรณีสูบคนละสามใบนะครับผมก็ตัดกองเขาได้ด้วยแล้วก็เราโม่หาของด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่จะโม่เกลือนะครับ <laughs> ต่อไปเลือกสำหรับพวกโจรนะครับผมอันนี้ใส่มาเอามา search อย่างเดียวเลยหนึ่งหา gem สองหาเฟย่าสามมาหาเบลเดอร์นะครับผมมันยิงกันบอร์ดนะครับผมอีกอย่างถ้าสูบต้นเกมลงหลุมแล้วเราตีเปิดมาเจออุดอย่างเราก็ยังได้เก็บนะครับผม นะครับใส่ไปสองใบ ครับ โอเคร้อนมากก็เปิดหน้าต่าง อันนี้ใส่ไปสามใบเพราะว่า deck นี้ยังไม่ค่อยมีตัวชนตัวใหญ่นะครับผมก็เลยใส่รีบูวอลมา มาบ้างนะครับผมถ้าสูบถ้าสูบเจอแต่ magic ก็อาจจะแสบหน่อยนะครับผมแต่แบบนี้เป็นการเคลียร์บอร์ดที่ดีที่สุดใน deck นี้แล้วนะครับผมเปิดหน้าต่างก็ดีขึ้นมือแล้วก็ตี ตีตีเข้าเลือดไปเลยนะครับผมเดี๋ยวบล็อกหน้าก็มีแจกซัมมาคีนะครับผม ก็บีครับสองใบทิ้งมือหนึ่งใบทำลายหนึ่งใบนะครับผม การเคลียร์ก็ใส่ประมาณห้าใบนะครับ normal magic จะลดใส่อย่างละสองก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับผมต่อไปดีเอ็ม magic ครับเจ้ากล้าดียังไงนะครับผมใส่มาก็พังตัวใหญ่ไปเลยนะครับผม ก็ deck นี้จะไม่ใส่ชายนะครับเพราะว่าเราเน้นไม่ไม่ให้เราโดนขัดไม่ให้เราโดนเสียเปรียบมากกว่า ก็ใส่ใหญ่มีครั้งที่สองไปนะครับผมเผื่อเราจะเปิดอ่าเสียงเรียกวาฮาร่าแล้วเราก็ใช้ใบนี้แก้ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยครับอันนี้กดร้านนะครับผมใส่ไปสองใบนะครับผม ก็คือเลือกปฏิบัตินะครับบนสนามทั้งสองอ่าถ้าเรามีอวตารอยู่ก็เปิดใช้ความสามารถได้เลยครับผมจะส่งอวตารฝั่งตรงข้ามลงนรกหรือว่าจะเอากลับเข้า deck แล้วสับก็ได้นะครับผมเอามาเล่นกับอีไซเคิลได้นะครับอย่างวัดคอร์สมันวัดคอร์สได้ นะครับ แล้วแต่บางคนจะไม่ใส่ก็ได้แต่ผมใส่ครับ <laughs> คอนเทนต์ดีแล้วก็เสียงเรียกวาฮาร่าใบนี้จะใส่สองใบหรือสามใบก็ได้นะครับผม มันเวลามันโดนถูกธรณีสูบมันจะเก็บขึ้นมือเก็บเป็นสอง gem ได้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่ในสถานะสาหัสนะครับผม คือคือหงายอยู่ห้าเลือดนี้ เราก็จะธรณีสูบห้าใบแล้วก็ชุบอวตารเทวดาสีม่วงนะครับผมทั้งหมดขึ้นมาเลยนะครับผมที่เป็นเทพธิดาแห่งวัลฮาร่านะครับผมเป็นวาคิรี อ่าค่อนข้างที่จะเก่งเลยการตายได้หนึ่งทีนะครับผม ก็เอามา ใช้ใบนี้ปุ๊บแล้วมีอย่างมีครั้งที่สองก็ได้นะครับผมแต่ก็ต้องกะจังหวะดีๆนะครับผมเพราะว่าบางทีเตะไข่มาก็ก็ยุ่งเลย <laughs> ต่อไปเวทฟิลครับใส่แอดการ์ดไปหนึ่งใบครับเอา gem แล้วก็เอามาเทล่าด้วยแต่หลักๆตอนนี้ก็ใส่มันก็น่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเพราะมันโดนเหลือหนึ่งด้วยเอาทิ้งเป็น gem ก็ได้ เอามากลางขโมยตัวกับ deck ที่เป็นกีกีได้นะครับแต่แต่ยุคนี้ตัวค่อนข้างใหญ่ ใส่มาก็แล้วก็ประตูฮาร่าครับผม คือสั่งใช้ธรณีสูบสองใบนะครับผมเอาอวตารวาคิรี่นะครับเทพธิดาวาฮาร่าจากหลุมขึ้นมือ ก็คือเอามาวนตัวเอามาวนสกันเอ้ยเอามาวนซิกุลก็ได้นะครับผมตัวตัวใหญ่ที่สุด นะครับเอาเก็บแล้วก็ เขากระดาษเอียงใส่ไปสองใบนะครับผม ถ้าแต่ละคนตีก็คือจะสูบสองใบนะครับผมเอามายื้อได้ครับถ้ากัดจังหวะดีๆนะครับผมอีกฝั่งก็จะไม่กล้าตีแล้วเพราะยิ่งตียิ่งแสบถ้าไม่มีทับ field ไม่มีเคลียร์ field ก็ตีไปกองเขาอาจจะหมดก่อนหรือกองเราอาจจะหมดก่อนเช่นกันนะครับผมเอามาตีหาของหรือตีเพิ่ม wave ได้นะครับผมแล้วแต่ combo จะคิดครับแต่ดีมากวันนี้ใส่ไปสองใบ ครับผม หลักโครง deck ก็ประมาณนี้ครับ life card ผมก็ใส่ไปจั่วสี่ใบนะครับผม แล้วก็ไม่นาอูดหนึ่งใบนะครับเอามาเก็บ พวกพวก normal magic นะพวกใบรีมูวอลแล้วก็ พวก อ่า normal magic ที่เอาไว้ทำ combo ต้นเกมนะครับผมใส่ไปหนึ่งใบเพื่อเราสู้ต้นเกมด้วยนอกนั้นก็ใส่ไปจั่วอย่างเดียวเลย นะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม deck วาฮาร่า คลิปหน้าเป็น deck อะไรต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ